สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มีปลั๊ก ชาร์จไฟมานำเสนอนะครับ เป็นงาน DIY นะครับ ผมไม่ได้ทำขายนะครับ แต่ผมสั่งมาใช้ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะที่ อยากให้เพื่อนๆได้ ลองเอาไป adapt apply เอานะครับ สำหรับคนที่มี รถ Big bike นะครับ ตัวนี้ สามารถที่จะรับกระแส นะครับได้ถึง 50 แอมป์ซึ่งจริงๆแล้วรถ Big bike เราไม่ถึงหรอกนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้สายเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้สายเท่านี้ก็ได้แล้วแต่ผมสั่งขนาด 50 เซนมานะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้ให้นะครับพอดีร้าน นี้เขาทำดีนะฝีมือดีนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ได้ใช้กันราคาก็ไม่แรงนะครับ เส้นละเท่าไหร่100 กว่าบาทนะครับ ก็เดินสาย นะครับ ไปที่ ขั้วของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ปล่อย ห้อยลงมาแล้วเราก็หาที่เหน็บ นะครับ หัวปลั๊ก Anderson ตัวนี้ มันสามารถที่จะ connect กับหัวปลั๊กของตัวมันเองได้นะครับ โดยการ ข้างหนึ่งคว่ำข้างหนึ่งหงายนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ใช้ทำอะไรใช้ jump start นะครับ ใช้ jump start อย่างในฮาร์เลย์นะครับ อย่างในฮาร์เลย์ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขี่นะครับ เราไม่ได้ออกทริปนะครับ เราอยากเปิดเพลงฟังเนี้ยเราก็ jump start ใช้ supply เชื่อมเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันเอาไว้ indicator ไว้วัดไฟของแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดเพลงปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะถูกใช้จากแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้ไฟจากแบตเตอรี่ให้แบตเตอรี่มันไฟน้อยลงนะครับ แล้วก็ต่อ supply เข้าไป แล้วก็เปิดเพลงฟังได้นะครับ นี่ผมก็เดินแล้วก็ มาเหน็บไว้ใน ฝากระเป๋าด้านซ้ายนะครับ ก็จะดูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะไม่ละลาย นะครับ เส้นเก่าผมเผลอไปหน่อยหนึ่งนะเหน็บวางไว้ด้านนอกนะโดนความร้อนโดนอะไรเงี้ยละลายเลยนะครับมันจะเป็นความร้อนบริเวณสูบหลังนะครับ หัวปลั๊กละลายเลย ก็ไว้เป็นไอเดียนะครับ jump start นะครับเอาแบตเตอรี่มา jump start ได้โดยที่เราไม่ต้องไปยกถังยกอะไรออกในรุ่นที่ติดตั้งยากๆนะครับ อย่างตัวนี้ก็ต้องยกถังน้ำมันออกนะครับ ต้องถอดชุด fairing ออก สองข้างน็อตประมาณ10ตัว อาจจะ10กว่าด้วยนะครับ ก็วุ่นวายนะครับ ผมก็เลยใช้ ปลั๊กตัวนี้นะครับ มา DIY ว่าเป็นไอเดียกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ